โอเค โอเคโอเคสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะเราก็จะมาเล่น เล่นเกมนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีเป็นแบบกระโดดเนาะมันก็จะมีเพชรอยู่ข้างหน้าให้เราเก็บนะแล้วก็ไปเลย ว้าย เออ โอเค เออโอเคค่ะไอพวกนั้นมันก็ยังไม่มาถึงนะคะก็ไปก่อนละ ถ่ายแล้วก็จะมาไปดูได้นะคะ เชี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บโอเครอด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 ก็ต้องใส่ห่วงไปต่อวิเจอเพชรเจอเพชรเร็วเร็วเร็วว้ายมันช่างเสียวจริงๆเว้ย ว้าย โอเคส่วนทางนี้ก็สามารถไปได้เลย อะไรอ่ะ โอ้ยเจ้าเก้าอี้ผีเก้าอี้ ไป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 อ้าวมันตก <laughs> ผีเก้าอี้ตก ช่างมัน <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยให้เลือกเหรอให้เลือกว่าจะไปทางไหนเนี่ย เออไม่รู้ไปทางนี้ตลอดอะ ว้ายอ๋อ อุ้ยแกขโมยเพชรไปแล้วแกก็ตกอย่างเงี้ยแกเป็นคนอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่นะคะส่วนคนนั้นนะคะก็คือเพื่อนเรานะคะที่เขาแบบเพิ่งกระโดดมานะคะเพราะว่าเขารอลาบนะคะ <laughs> เขา <laughs> เขารอลาบนะคะเพราะว่า เราตัดสินใจว่าแบบจะถ่ายคลิปกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าลาบเขาแบบอยู่ไกลไงอดไม่ไหวแล้วก็เลยถ่ายคลิปก่อนเลยก็คือมาก่อนนี่แหละ อ่ะมีคนส่งข้อความมาโอ้พี่ไม่อ่านเฮ้ยอ่านไม่ออกเฮ้ยถูกแล้วนี่หว่า นี่นะคะทุกคนเพื่อนเราก็มาถึงแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ยโอเคค่ะก็กระโดดไปต่อเลยนะคะ อ้าย มันเสียวไส้อะ หันไปดูเพื่อนด้วย วิถ้าแกไม่ใช้อันนี้แกจะซิบหายนะ อ่ะแกใช้แล้วเหรอ เพื่อนเรานะคะเป็นคนที่แบบ กระโดดเก่งมากแม่คือขนาดไหนเรามาก่อนเนี่ย ลาบมาเรียงอะลาบ ไม่รู้ วิเพชร เพชร แล้วตื่นเต้นทำไม เพื่อนบอกกูขอแล้วกันนะ อะไรเนี่ย ว้าย ไปดิ เอาดิ อะถ้าไม่เอากูขอ โอเคก็มาต่อนะคะ อุ้ย ถ้าถ่ายถึงสีดำก็ขอจบคลิปก่อนพอดีพื้นที่เต็ม เออ นี่อะไรเนี่ย เออ <laughs> ดำ เออ ใช่ใช่ใช่วิใครอะลาบเหรอ ลาบแกใช่ไหม ไม่ใช่ละมั้งนะ ลาบมันจะชื่อสั้นๆน่ะ คนนั้นหรือเปล่าหมวกแดงน่ะ เจอเพชร อันนี้เราไม่เอาแล้ว ให้เพื่อนเราเอาบ้าง เอาเพชรนะ แกเอาเพชร ใจไหม โอเค อ้า <laughs> อุ้ยยังไง เหลืออีกไม่ไกล อุ้ยเหยียบยังไงให้โดนวะเนี่ย มาสีดำแล้ว โอเค ถ้าถ่ายถึงสีดำก็ขอจบไปก่อนนะ พอดีพื้นที่เต็มก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้แบบถาวรอะไรอย่าง โอ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เออ เอ้ย <laughs> โอเคค่ะ ก็ไปต่อได้เลยค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่า มาดูก็ยังภูมิใจอ่ะเอ้ย อีนี่หายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ เออ อะไรเนี่ย เออ มีเพชรอยู่ตรงข้างหน้านั้นด้วย โอเคค่ะ โอ้ไงมันเพิ่งมาเองอะ โอ้ เฮ้ย อย่าบอกดิ <laughs> อย่าบอกดิ เฮ้ย อย่าบอกดิวะ อายเป็นนะวะฮะ อ้าว เฮ้ย วิกูขอนะ เอ้ยเอ้ยทำไมกระตุกอะ คือแบบเนี้ยมันเล่นแล้วแบบมันได้คันแบบมันได้ลองชนะด้วยนะ ลองชนะคืออะไรวะ แบบได้เงินเงี้ยหรอ ไม่ใช่แบบมันจะได้รางวัลด้วย แต่ไม่มีอะไรตอบแทนนะก็แค่แบบเป็นรางวัลขึ้นมาเฉยๆ เหมือนเราทำอะไรสำเร็จอะคือกูเกลียดทางแบบนี้มากมึงทำมาทำอะไรเนี่ย กูก็กลัวเดี๋ยวกูจะเก อุ๊ยสีขาวแกบังอ่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่า ได้ยังรางวัล เย้นี่นะคะ ก็ได้รางวัลแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอละบ๊ายบายก่อน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ โอเค แต่ขอเต้นก่อนนะ เต้นยังไงวะ เออ ช่างเถอะทุกคนเราเต้นไม่เป็นก็ช่างมันนะคะอ่ะก็ถือว่าบ๊ายบายละบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ คนดูก็ขอให้มันเยอะๆหน่อยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย